ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง แน็ก สำเพ็งนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม ROV ครับ นี่พี่ก็เปลี่ยนเกมบ้างนะคือแบบเล่น Free Fire อย่างเดียวมันก็น่าเบื่ออะไรประมาณเนี้ย นี่ก็ skin มาใหม่นะ แต่พี่ไม่ได้ซื้อเพราะพี่ไม่ค่อยชอบเล่นฉี่พี่ก็เลยไม่ซื้อนะครับ นี่เราจะมาป่วนป่า น้ำมันนะป่วนป่าปะ
จะไปจะไป ป้าไหนอะ
เดี๋ยวมึงเข้าเลสเลย มึงฟาร์มก่อนก็ได้ ฟาร์มบูแล้วก็เข้าเลสเลย มึงตีบูตายแล้วก็เข้าเลส เดี๋ยวกูจะเข้าบูมัน
โอเค
เอ้ย เอาวะ เอาวะ มีเยอะวะ เฮ้ย เราโชว์ความน่ากลัวแล้วเราก็ตีไป 1 2 3 4 5 นะครับ เฮ้ย เอ้ย สวยมอส อ้าวมอสเข้าเร็ว มอสเข้าเร็ว
เออกูไปอยู่กูไปอยู่
เฮ้ยมันฟาร์มนั่นว่ะ
แน็กตีไป
ตีไม่ได้อ่ะ ลิเตอร์อยู่นี่ แม่งรู้มากไอ้ตัวนี้ สวย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
อ้าว มาดิ ต้นเกมไม่เคยกลัวครับ ให้2เลยเนี่ย ให้2-1เลย มาดิ มาดิแตกนะมึง
อะไรอะ
แตกนะมึง แตกนะมึง แตกนะมึง
โอ้
เฮ้ย อะไร อ๋อ อ๋อ ได้ครับ ได้ โอ้ ผมคิดว่ามันมีตัวนี้นะ ที่ไหนได้มันไม่มี ก็แตกดีครับ ก็เผอิญมังก้าต้นเกมมันโหดนะครับ น้องๆ มอสบูมันยังไม่ได้ตีนะเพื่อน
เอาเหรอ ไปแล้วมั้ง
มาดิ ทันวะ มันเอาไปแล้วอะ
เออเอาดิเอาดิเอาดิเอามัน
เอ้ย มอส แตก แตก มอสแตก มอสแตก แตก เอา แตก เฮ้ย ลิเตอร์ มอสแอบ
อืม
แอบ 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 แอบ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิ อยู่ไหนวะ
มันมีมันไอ้นี่ยังวะ
เฮ้ยมันล็อกกูไอ้มอส แน็กกลับก่อนเพื่อน
เออสวย
อ้าว อ้าวโดนไปหนึ่งดอก มอส
หมอแตกอยู่เพื่อนใจเย็น
เฮ้ยสวย สวยแตกบอกเลยแตก เอา โอ้จุดตีป้อมมันไม่ได้วะเซ็งเลย เข้าบูมอสมอสเข้าบูมอสเข้าบู เอาไม่ทันละเออเอาบนเลยมอส
บนบน
โหอลิเตอร์มันรู้มากยังวะ เจิมลบนะ มอสเติมเลือดก่อนก็ได้มึง
เออ
เคลียร์บนเองเดี๋ยวกูเคลียร์บนเองกลับบ้านไปเลย เฮ้ยถอยนะไม่บวกนะไม่บวกนะ เคลียร์กลางก่อนนิดนึง แกเจ็บเรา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  เฮ้ยแวบแวบไอ้ยีน่าไปแล้วครับ แต่ <laughs>
อื้อหือ
โอ้โหเลือดแม่งน่ากินใช่ไหมเอ้ยไฮยาเตะโคตรสวย แต่ไฮยาเตะแม่งแพ้เอลันดอร์ป่ะ เรียบร้อยเอลันดอร์ต้องเจอกู อย่าเพิ่งกลับนะมึงเออมันต้องงั้น สปินก็ไม่มีด้วย ไปดิไปดิ โอ้ยเอ้ยไม่เอาอย่าโดนล็อก โอ้ตีไม่ทันเอ้ยตายตาย ดูชัดดาวอ่ะ
มีเพื่อนมี
เฮ้ยได้ชัดดาวมันด้วยแล้วกูก็โดนชัดดาว เฮ้ยสวยมอส ทั้งหมด สวย เฮ้ยแกกแม่งดึงก็ดีนี่ว่า ว่าตัวตึงตัวตึง ป่าระเบิดพิษไปก่อนครับ ก็ตีตีตีปาไปทีหนึ่งตีตีตีแล้วก็ปาไปตี ตีตาย แปะ แปะ แลกไปวะได้ป้อมปะจะเสียป้อมวะ ดูทรงน่าจะเสียสองเลย เฮ้ยต้องอยู่ที่แก๊กแล้วแก๊กต้องดึงแบบ ขมกิบ <laughs> โอ้ยโดนไปโดนด้วยเหมือนกรรม เออเอ้ย เอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เออ ถอยแก๊ก เข้าได้นะ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เฮ้ยสวย หมดหมดบอกเลยหมด เหลือเอรันตัวเดียว เฮ้ยแทงเข้าก่อนคลิปหน่อยก็ได้ เดี๋ยวคลิปอยู่ไม่ถึงนะออกเลยครับ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
อ้าวอ้าวอ้าวแตกครับ เอ้ยตีมังกรหน่อยตีมังกรหน่อยเร็วคลิปจะตายคลิปจะตาย ถอยถอยถอยได้ปะ รอมันพลาดแบบเมื่อกี้อะ ฉี่กูโดนปิดแล้วน่ะฉี่ไม่น่าไหววะเอ้ย โหไม่ทันแล้วโดนล็อกแน่เลยฉี่ สวย
ไอ้สัตว์กูออกเกาะเลยไอ้เหี้ย
เอ้า โอ้โหดึงไม่โดนด้วย แคลรี่เดินเท้าจัด เฮ้ยถอยนะถอยนะ เก็บเอรันก่อนเก็บเอรันดอร์ก่อน โอ้เฮ้ย เอ้ย
เดี๋ยวแน็กใจเย็น
อุ้ยแตกหมด แตกดิเอ้ยไม่โอ้โหมันไม่แตกว่ะ มันชื่ออะไรวะ
บอกว่าไง
ยีน่าไม่แตกว่ะ เอาไอ้มอส
โอ้ยไอ้เหี้ย
โดนล็อกเหรอ
เออ มันล็อกไปแล้วมันล็อกไปแล้ว
โอ้หายเตะเอาอะไรไปสู้เรียนดอ ไอ้มอสเอา เอ้ยคลิป เออ เอาวะ แต่ตีธรรมดาไม่ไหวว่ะต้องเล่น skill ละ
ได้แป๊บ
ด่าก็มอส เล่นล่างได้ป่ะมอส
ได้อยู่
สวย ตามเลยเพื่อน โอ้ยมันเก็บกูก่อนเลยวะ
แป๊บแป๊บกูตบมังกรอยู่ เอ้ยได้ป้อมได้ป้อมล่างได้ป้อมล่างอะ
เอ้ยเอายื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้สวยแก๊กดึงสวยไฮยเตะโอ้โห ไฮยเตะอย่าถอยดิสู้ไปดิสู้ไปดินาคอสตีป้อมอยู่เพื่อน เอาแล้วไฮยเตะกูไปแล้วเออโหไฮยเตะกูไอ้มอสตบจบ <laughs> สวย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่อยากได้เพชรฟรีในเกม Free Fire นะก็ต้องรอติดตามกับ เกม Free Fire นะครับสำหรับเกม ROV คงแจกเพชรไม่ได้เนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ